เสร็จเรียบร้อยหน้าตาพร้อมเสิร์ฟครับนี่ กบ เนาะซั่วกบ เฮ้ย มามาแซ่บๆนำกันครับ อ่ะมื้อนี้ เสนอเมนู ต้มกบครับต้มกบซั่ว เคยได้ยินบ่น้อต้มซั่ว นี่ก็ข้างหม้อใส่ใบมะขามอ่อนก่อนครับ ข้างหม้อให้มันร้อนๆก่อน ต้มซั่ววัตถุดิบที่เราต้องเติมก็คือ นะต้นหอมผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ที่ขาดบ่ได้เลย หอมๆนี่ก็คือ ผักแพรวครับพี่น้อง ผมใช้ผักแพรว ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดลงไป เกลือลงไปกะเอาเด้อพี่น้องเกลือก็ได้ จะถือจุดก็ถือจุด ตามความคิด ผงนัวลงไป ใส่ลายแคบลายใส่หน่อยแคบหน่อยใส่ลายแคบลาย ไป จะล่อให้สมุนไพรมัน นั่นนิดหน่อยก่อนครับล่อสมุนไพรมัน ออกตัวยาจักหน่อยก่อนเราจังเอากบลงมันจะได้หอมไปเลย ที่เด็ดของเราเอาลงไปน้ำเดือดแล้วก็ ไปจับลงไป หนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอ้เฮ็ดหลายตัวแล้วยังสี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว ที่เด็ดก็คือ ผักแพรวครับ เด็ดผักแพรวเด็ดผักแพรวลงไป เพิ่มความหอมอู้หอมคักหอมแซ่บสำหรับผู้มักเด้อ เอาผักแพรวลงไปครับบางคนมันก็ใส่ตอนซั่ว แต่ว่าผมใส่ตอนไหนก็ได้ครับ อยู่ในหม้อเดียวกันคือเก่า คือความหอมมันก็อยู่ในหม้อคือเก่าละ แล้วแต่ผู้ใดใส่ก่อนใส่หลัง แล้วแต่สะดวกเลยครับ ผักแพรว แล้วขั้นตอนในการ ไอ้ ทำซั่วเป็นแบบใดเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ขั้นตอนหั่นต้นหอมผักชีไว้ครับไว้ใส่ตอนซั่วนะครับ เอาก็หั่นไปคือจั่งหั่นใส่ลาบใส่หยังล่ะครับ บ่ต้องหั่นน้อย ก็บ่ต้องหั่นใหญ่เกินไปกะว่าพอดีละแล้วแต่มักไผมันเนาะ อันนี้ก็หั่นต้นหอมไว้เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ใส่ ตอนซั่ว นี่ครับขึ้นชื่อว่าซั่วบ้านผมก็คล้ายๆกันเบิดก็ต้องมีพริก มีข้าวคั่ว ความนัวความหยังก็ปรุงตามใจชอบ แล้วแต่ผู้ใดกินนัวกินจาง อันที่เห็นเป็นใบๆนี่ก็คือผักแพรวนะครับเอาไว้ใส่ตอนซั่วอีกเทื่อนึง ใส่ในต้มไปแล้วส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่ตอนซั่วอีกส่วนหนึ่งครับ หน้าตาคนทำคุกครับ เบิ่น อันนั้นชื่อเด้อเฮ็ดก็เป็นกับข้าวก็เป็นอยู่เด้อครับ ต้มกบ เตรียมเครื่องไว้นะครับ เฮ็ดกับข้าวก็เป็นอยู่ครับ <laughs> หน้าตาแบบนี้ก็ได้ หลังจากที่เราต้มสุกแล้วนะครับเปื่อยแล้ว กบเปื่อยแล้วนะครับเปื่อยแล้วอืมก็คือขออภัยเด้อผู้ใดกินลอกหนังส่วนตัวผม ครอบครัวผมกินบ่ลอกหนังเปื่อยได้ที่แล้วครับแต่ผมสิบ่สีก ตามปกติแล้วคันซั่วซั่วไก่ซั่วหยังมันสิสีกเนาะอันนี้ผมว่าตอนกบผมเลยบ่สีก ผู้เพิ่นลางคนเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็สีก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 ก็เป็นตอนน้อยๆแต่ว่าดับแก๊สก่อนเด้อครับ ดับแก๊สก่อน ใส่ยังไงวะติ นี่ซั่ว ข้าวคั่วลงไปครับ ปริมาณเดี๋ยวกะเอาตามชอบเลยครับ พริกป่นลงไป ครับแล้วแต่ความเผ็ดความนัวของไป ผักแพรว ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ครับลงไปเลยครับ จำนี้แหละครับ ไปแล้วครับ โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันครับ มาได้สีกเอาคนไปคนมานั้นกัดเจ้ากัดมุนนะครับ หอมข้าวคั่วหอมผักแพรว คือหยัง บ่หาได้สีกยาก คนๆไปเลยกบมันเปื่อยแล้วตัวน้อยแล้วเดี๋ยวมันก็ ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นของมันเอง เรียบร้อยพี่น้องนี่คือหน้าตาซั่ว ขึ้นคำว่าซั่วเป็ดซั่วไก่ ซั่วกบ อืมมาซั่ว เสร็จเรียบร้อยหน้าตาพร้อมเสิร์ฟครับนี่ กบ พี่น้องซั่วกบอืม เฮ้ย มามาแซ่บๆนำกันครับ